เขียวมองไปทางไหนก็เขียวไปหมดนี่มันคือที่สุดของทุ่งหญ้าแล้วครับท่าน หลังจากที่เราขับรถหลงในลาวมาทั้งวันทั้งคืนครับ และนี่คือจุดหมายสำคัญของเราในทริปนี้ ภูหัวโล้นเมืองไชยสมบูรณ์สปป.ลาวครับ เนื่องจากเมื่อวานเรามาไม่ทันพระอาทิตย์ตกครับ วันนี้เราก็ออกเดินทางจากที่พักในเมืองไชยสมบูรณ์ตั้งแต่เช้า กับบรรยากาศที่แสนชุ่มฉ่ำอากาศเย็นสบายเต็มไปด้วยหมอกและฝนครับ ภูหัวโล้นอยู่ติดกับตัวเมืองเลยครับ ขับรถมาแป๊บเดียวเราก็จะได้เห็นภูเขาสีเขียวๆที่ปกคลุมไปด้วยพื้นหญ้านุ่มๆ และวันนี้ก็มีหมอกปกคลุมบางๆด้วยครับ จึงทำให้ภูเขาที่มันสวยอยู่แล้ว ยิ่งสวยขึ้นไปใหญ่ครับ ด้านหลังของเราก็ยังสามารถมองเห็นเมืองไชยสมบูรณ์ที่มีภูเขาอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับภูเขาหัวโล้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ เมืองเดียวกันแต่รูปทรงภูเขาต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันเป็นอะไรที่ว้าวมากครับ จะมองไปทางไหนก็สวยไปหมด ทริปนี้บอกได้เลยว่าคุ้มครับ โคตรหิวใจ ทริปหน้าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหน กดติดตามการเดินทางไว้ได้เลยครับผม